สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำไอ้นี่กันนะฮะ ชวนมาทำไอ้นี่ฮะ <laughs> ปากกา ปากกาทัชสกรีนหรือว่าปากกาเขียนจอนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมทำแล้ว มันใช้ได้นะฮะ นี่ฮะ เลื่อนไปเลื่อนมา ฟึบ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  หรือว่าจะเขียนอะไรก็ได้นะ โน้ตเอาจิ้ม รถผมตาลายอ๋อจิ้มนะฮะ แล้วก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะฮะ ว่ามันจะ ยากง่ายขนาดไหนฮะ ทำง่ายๆนะฮะ ด้วยการที่เราต้องใช้อุปกรณ์ที่มันง่ายๆนะหนึ่ง cotton bud นะฮะ สองถุงขนมนะฮะ อันนี้เป็นขนมพม่าที่ผมไปเที่ยว เมืองกาญมา ที่มันมีลักษณะเป็นฟอยล์นะฮะ เป็นฟอยล์ตรงนี้นะฮะ เพื่อ ฟอยล์ตัวนี้มันจะนำไฟฟ้าสถิตนะฮะ นำไฟฟ้าสถิตจากมือเรานะ ไปสู่ปลายปากกานะครับ ก็ ง่ายๆฮะ ถุงขนมเมื่อกี้ที่ผม เอามาให้ดูก็ตัดเป็นแผ่น ธรรมดาฮะ เป็นลักษณะไหนก็ได้ เป็น ยาวๆ หรือลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมทำยาวๆนะ ผมลองทำดูเฉย แล้วก็มาพันกับคอตตอนบัตแค่นั้นเองฮะ ง่ายมากเลย อ่า เดี๋ยวลองพันดูนะฮะ พัน พันให้มันรอบกับคอตตอนบัตนะฮะ พัน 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 นะฮะ ตัวนี้ไม่เห็นคอตตอนบัตแล้ว ตัวนี้ให้ปลายมันเห็นนะฮะ โอเคครับ ลักษณะนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอพันนิดนึงนะ ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ โอเค พันแล้วนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยฮะ เป็นลักษณะของเหมือนพู่กันเลยเนาะ แล้วก็หนังยางรัดนะเนี่ย รัดหัวมันนะฮะ ตรงคอตตอนบัตกับ ถุงขนมนะฮะ ให้มันแน่นๆหน่อยนะฮะ กันเลื่อนนะฮะ กันให้มันเลื่อน ไม่ให้มันเลื่อนออกเลื่อนเข้านะฮะ ปึ๊บ โอเค ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะนี้ หรือใครจะเอายางอีกเส้นรัดก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ รัดเลยนะ แล้วแต่ใครถนัดนะฮะ อ่า รัดอีกก็ได้ แต่ผมรัดอีกก็ได้ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บอ่าให้มันเป็นสอง สองข้อแบบนี้นะฮะโอเค อ้าวเดี๋ยวเราไปใช้งานกันดูอ๋อลืมไป เราต้องเอาอ่า สำลีเนี่ยจุ่มน้ำพอมันหมาดนะฮะ นี่น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละฮะ นี่ผมเทไปแล้วนะฮะ เอาจุ่มลงไปนิดนึงนะฮะ จึ๊บอ่าให้มันหมาดๆนะฮะไม่ต้องเปียกมากนะฮะ มันจะนำไฟฟ้าสถิตนะฮะ จากกระดาษฟอยล์จากมือแล้วก็ไปสู่สำลีนะฮะ ก็เอาให้มันมันหมาดนะหน่อยนะครับไม่ให้มันเปียกนะเดี๋ยวจอเราจะเปียก ก็ เป็นการทำความสะอาดหน้าจอเราได้ด้วยนะฮะใช้สำลีนะบางคนก็จะใช้ กระดาษหรืออะไรหรือ ปากกาหรืออะไรไปมันก็จะทำให้จอเราสกปรกนิดนึงนะฮะ ก็ผมเลือกใช้สำลีแล้วกันนะ อ้าวนี่ได้ละลองดูนะฮะฟึบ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 อ่าจะแตะจอแตะจออ่าลองแตะจอนะฮะ แตะ กลับอ่าได้นะฮะ แตะขึ้นฟึบนี่เป็นตัวอักษร ออกควายคอละครังโอ้ตัวอักษรอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ ก็ได้หมดนะฮะบอลไม้ไม้นี่นะฮะตุ๊ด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 โอเคได้หมดนะฮะ อ่าหรือจะวาดนะฮะลองวาดดูนะฮะ จริงๆหลายคนผมคิดว่าน่าจะเอามาวาดนั่นแหละผมก็ทำเพื่อเอามาวาดนะทำปกคลิป วิดีโอนะฮะก็ ปกติใช้นิ้วมือวาดมันก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ อันนี้เราลองวาดดูนะฮะจิ้มไปที่ปากกาฟึบจิ้มได้แล้วนะฮะ ก็ไปเลือกที่สีอ่าสีแดงแล้วกันฟึบอ่าสีแดงนะฮะ วาดลองดูเลยนี่นะฮะ โอเค จุ๊บจุ๊บด้วยปู ง่ายมากเลยนะฮะ <laughs> สะดวกสบายนะฮะถ้าใครอยากทำนะฮะ ก็ได้เลยนะครับโอเคฮะ ผมขออนุญาตรีวิวแค่นี้นะฮะทำประมาณสักไม่ถึงห้านาทีฮะ ตรงนี้ผมก็ทำเล่นๆหัวๆไปก็แค่นี้ฮะ ผมเน้นอะไรที่มันง่ายๆนะทำง่ายๆก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาสีเขียวนะ เย้ โอเคนะฮะ สำหรับ การทำ ปากกาทัชสกรีนหรือว่าปากกาเขียนหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad อะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมลบก่อนนะฮะ ลบนี่ร้อยนะอันนี้ผมเขียนลองก่อนอันตัวแรกนะฮะฟึบ ลบนะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้ฮะในในย่อเดี๋ยว ไม่เอาแล้วนะฮะโอเคฮะ ขออนุญาตลาไปตรงนี้เลยนะฮะ ก็ใครอยากทำก็เชิญได้เลยตามสบายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมจารย์ตองอุดรในช่องสารพันจารย์พาไปขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนให้อีกดูนะ รักนะครับ จุ๊บ จุ๊บเย้ นะฮะ เรียบร้อยครับสวัสดีครับ